ก็สวัสดีครับ สวัสดีเกษตรกร ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่า แล้วก็คนที่ยังไม่เคยเป็นเกษตรกรพี่น้อง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง มาเล่าสู่กันฟังพี่น้อง อย่าหาว่าสอนแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าเล่าสู่กันฟัง มาแชร์ประสบการณ์ แนวคิดแนวทางสำหรับใครที่จะทำเกษตรสำหรับมือใหม่ ก็คือพี่น้อง ส่วนมากนี่ เกษตรมือใหม่ ส่วนมากในปัจจุบันนี่ ผมมองดูแล้วนี่ จะหลงทางพี่น้อง หลงทาง หลงประเด็น ก็คือส่วนมากนี่ คนที่ยังไม่เคยทำเกษตรนี่พี่น้อง จะจินตนาการพี่น้อง จะจินตนาการสูง คือเวลาเขาเสนอการทำเกษตรมาเนี่ย ไปดูคนที่เขาสำเร็จเนี่ย แล้วอินตามพี่น้อง อินตาม เห็นเขาทำสำเร็จปุ๊บนี่ ก็คือจะมองแต่มุมที่เขาสำเร็จ คือจะไม่ได้มองดูว่าเขาเนี่ยทำเนี่ย เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่น้อง ยกตัวอย่างอย่างเช่น เขาบอกว่าทำเกษตรเนี่ย ปลูกผัก เก็บผัก เก็บขายได้ทุกวัน เขาบอกว่าเก็บขายได้ทุกวัน ก็เชื่อเขา สมมุติว่าเขาบอกว่า โอ้ นี่เขาเก็บผักขายได้วันละ 200 300 ก็มองแต่ตัวเงิน มองแต่ตัวเงินว่า เวลาเราปลูกพืชระยะสั้นเนี่ย ปลูกอย่างเช่น ปลูกคะน้า ปลูกคะน้า ปลูกพริก ปลูกผักกวางตุ้งอะไรก็แล้วแต่นี่ คือเฮาไปมองแต่ระยะสั้น มองแต่ว่า เฮ้ย เขาขายได้วันละ 200 300 โดยไม่ได้มองว่าเวลาเขาเอาไปขายเนี่ย เขาใส่ถุงขายเนี่ย เขาเก็บขายเนี่ย เขาเอาไปขายให้ใคร เขาเร่ขายไหม หรือว่าเขาส่งตลาด หรืออะไรยังไง คือไม่ได้มองไงพี่น้อง คือไม่ได้ลงในรายละเอียด คือมองแต่ผิวเผินว่า โอ้ นี่ทำเกษตร ผมเก็บขายได้วันละ 200 300 400 คือมองแต่แบบนี้ไง เขาบอกว่า 200 300 เนี่ย ก็มองแค่แบบนี้ โดยไม่ได้มองว่า อย่างสมมุติว่าตาสีตาสาบ้านเราเนี่ย ปลูกผัก เอาสมมุติว่าปลูกผักนะ ขุดแปลงผัก ขุดแปลงผักมา แล้วไปปลูก ปลูกเสร็จเนี่ย ต้องรดน้ำ ต้องใส่ปุ๋ย ต้องดูแลทุกวัน แดดก็ร้อน แดดก็ร้อน แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ ถึงเวลาขาย เอาไปขายให้ใคร ถามก่อน คือเกษตร มือใหม่หรือว่าเกษตรหน้าใหม่นี่ ส่วนมากนี่พี่น้องจะไม่รู้ตลาดเลย อันดับแรกอ่ะจะเอาไปขายให้ใครเอาสมมุติว่าคุณอยากได้วันละ100 200 300เนี่ยคุณเอาไปขายให้ใครก่อน ไม่รู้เลยแม่นบ่ไม่รู้เลยว่าจะเอาไปขายให้ใคร พอมาเราไม่รู้เลยว่าจะเอาไปขายให้ใครนี่ หลักๆเลย เราจะไปถาม แม่ค้าในตลาดนัดก่อนแม่นบ่ไปถาม แล้วทีนี้พอไปถามปุ๊บนี่ <coughs> คือส่วนมากนะแม่ค้าที่เขาขายในตลาดนัดผมบอกเลยว่าผมก็ขายในตลาดนัดเหมือนกันพี่น้องคือผมจะมีขาประจำอยู่แล้วผมสิมีขาประจำอยู่แล้วอย่างสมมุติว่ายาย เขาปลูกผักเนี่ยผมก็จะรับแต่คนเนี้ยส่วนคนอื่นมาหน้าใหม่ๆนี่เราจะเขาเรียกว่ายังไงล่ะคือเราจะยังดูเชิงเขาก่อนแม่นบอพอเราดูเชิงปุ๊บเนี่ยเขาขายมาเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าเขาเสนอมาพอๆกับขาประจำเนี่ยผมจะเอาขาประจำก่อน คือหน้าใหม่นี่ผมจะยังไม่รับซื้อ แล้วอีกอย่างนี่คือหน้าใหม่นี่ เราไม่รู้ว่าเขาจะทำส่งให้เราได้ตลอดหรือเปล่าเราไม่รู้ไงพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความบ่แน่นอนพี่น้องพอมีความไม่แน่นอนปั๊บนี่ ความจิตสำนึกของคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพี่น้องคือมันจะ ยังไงล่ะคือแบบซื้อไปงั้นๆน่ะเขาเสนอมาเท่าไหร่เราก็จะซื้อไปงั้นๆแหละ แต่ทีเนี้ยคนเกษตรกรที่เป็นมือใหม่นี่เขาไม่รู้ไงพี่น้องคือแม่ค้าเนี่ย เขาพูดราคามาเท่าไหร่เนี่ยเกษตรกรมือใหม่ก็จะเอออตามเขาไงเพราะไม่รู้ตลาดราคาจริงแม่นบ่ล่ะหรือว่าจะเอาไปเล่ขายเองเหรอ เอาไปเล่ขายเองขับซาเล้งขายเองแบบเนี้ยแดดก็ร้อนหน้าก็ดำ ขายเสร็จปุ๊บเนี่ย ต้องกลับมาดูแลกลับมาดูแลกลับมารดผักอีก เสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาต้องเก็บไปขายอีกมันจะหมุนเวียนอยู่แบบนี้นะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้ ทำให้เรานี้เหนื่อยพี่น้องทำให้เรานี้เหนื่อยเพราะฉะนั้นนี่ คือ ผมถึงบอกว่าถ้าเราจะทำเกษตรจริงๆน่ะ มันต้องทำให้ครบวงจร ทำให้ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นปลูกหรือว่าขายเนี่ยปลูกเองขายเองแบบเนี้ยคือมันจะได้กำไรพี่น้องแต่ถ้าเราปลูกเอง แล้วเราไปให้คนอื่นรับซื้อไปขายต่อแบบเนี้ยแบบนั้นเนี่ยเจ๊งพี่น้องบ่ได้กำไร ดูเอาเหมือนกันกับ การปลูกข้าวแบบเนี้ยหรือว่าเกษตรอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย คือพี่น้องดูเลยว่า ประเทศไทยเนี่ย เกษตรกรคนที่ปลูก พืชอะไรต่างๆเนี่ย คือ จะมีแต่คนจนพี่น้อง บ่มีคนรวย ส่วนมากคนที่รวยเนี่ย เขาไม่ทำเกษตรพี่น้อง แต่เขาจะหากินจากเกษตรกร ก็อย่างเช่นอะไรล่ะ ก็อย่างเช่น ขายปุ๋ย ขายปุ๋ย แม่นบ่ ขายยาฆ่าแมลง หรือว่าขายเมล็ดพันธุ์อะไรพวกเนี้ย หรือไม่ก็เอายกตัวอย่างเช่นข้าว เอาเช่นข้าวเนี่ย พี่น้องเห็นคนส่งออกไหม เห็นพ่อค้าส่งออกเขามาทำนาไหม ไม่มีพี่น้อง เขาบ่เฮ็ด เพราะว่าหยัง เพราะว่าทำไปแล้วมันเจ๊งไง ทำไปแล้วมันขาดทุนไง แต่คนที่ได้กำไรก็คือพ่อค้าคนกลาง ชาวนาก็เหมือนกันเนี่ย หรือไม่ก็เอายกตัวอย่างเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย คือผักเหมือนกัน ผักก็เหมือนกันเนี่ย คือถ้า ไอ้พี่น้องบอกว่าจะขายให้มันได้กำไรเนี่ย คือพี่น้องต้องขายเอง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยพี่น้อง เราจะไปเร่ขายยังไงพี่น้อง เฮาสิไปขายแนวใด คือมันไม่มีเวลานั่นแหละพี่น้อง คือลำพังเนี่ยปลูกผักมันก็เหนื่อยพอแรงแล้วน่ะ ปลูกเสร็จแล้วต้องเก็บเอาไปขายทีนี้ ขายก็ไม่รู้จะขายได้หรือขายไม่ได้ ตลาดเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ คือมันเป็นอะไรที่แบบ คือเขาเรียกว่ายังไงเลย คือเกษตรกรยุคใหม่เนี่ย ผมว่า อย่าโลกสวยพี่น้อง ผมบอกเลย อย่าโลกสวย คนที่เขาแนะนำคุณน่ะ คือเขาไม่ได้ลงมือทำจริงๆดอก คุณลองลงมือทำจริงๆพี่น้อง แล้วจะรู้ว่า เกษตรนี่มันเหนื่อยพี่น้อง มันเมื่อย โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากเนี่ย มันเหนื่อยจริงๆพี่น้อง ตากแดดหน้าดำ ขุดอิหยังแล้วแต่เนี่ย มันยังไงล่ะ คือประเทศไทยเราเป็นแบบนี้พี่น้อง ประเทศไทยเฮาเป็นแบบนี้ ไม่ว่าเกษตรกรไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นอ้อย หรือว่ามัน หรือว่าข้าวเนี่ย บ่รวยพี่น้อง ไม่รวย คนที่รวยที่ ก็คือคนที่รวย กับอาชีพเกษตรก็คือ คนที่ เป็นพ่อค้า คนที่รับซื้อ จาก ชาวนา ชาวเกษตรกรนี่ไปขายอย่างเงี้ย คือมันผมว่ามันประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ายังไง มันเอาเป็นว่ามันเป็นวงจรอุบาทว์แล้วกัน เป็นวงจรอุบาทว์ของการทำเกษตรแล้วกัน แม่นบ่ เพราะว่า เราเนี่ยเป็นคนปลูกเอง ปลูกข้าวเอง ปลูกสินค้าทางการเกษตรเอง แต่เราไม่สามารถกำหนดราคาขายเองได้ เห็นบ่ คือมัน ผมว่ารัฐบาลเขาก็ไม่ได้มีความจริงใจอะไรนะ ดูลักษณะแล้ว คือไม่มีนโยบายที่มันชัดเจนเลยกับอาชีพเกษตรเนี่ย พี่น้องดูอะ มันมีอะไรที่มันชัดเจนบ้าง มีอะไรที่เป็นรูปธรรมนามธรรมบ้าง มันดูแล้วนี่ เหมือนกันกับการ เขาเรียกว่ายังไงอะ แจกเงินหมื่นแบบเนี้ย ถามว่ามันชาวนาได้ประโยชน์ไหม ได้ประโยชน์ ผมก็ได้ประโยชน์นั่นแหละ ก็ได้เงินใช้แม่นบ่ แต่ทีเนี้ย มันไม่ยั่งยืนพี่น้อง มันไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นนี่ เกษตรกรยุคใหม่เนี่ยพี่น้อง เกษตรกรยุคใหม่เนี่ย ต้องคิดให้ดี วางแผนให้ดีๆ ก็เหมือนที่ผมเสนอไปคลิปก่อนหน้านี้ คือถ้าจะทำจริงๆ น่ะ คือต้องรู้ตลาดพี่น้อง รู้จักที่ขาย ทำมาแล้วจะขายยังไง ไม่ใช่ว่าไปดูที่เขาทำสำเร็จแล้วก็ดูแต่เขา คือจินตนาการไปนะพี่น้อง พอมาทำจริงๆ เนี่ย มันเหนื่อยพี่น้อง ลองคิดพิจารณาดีๆ พี่น้อง เกษตร ผมเคยบอก ผมเคยย้ำแล้วว่าเกษตรเนี่ย ราคาสินค้าทางการเกษตรเนี่ย คือมันไม่แน่นอนพี่น้อง บางทีช่วงที่เราปลูกน่ะ ราคามันอาจจะดี แต่ช่วงเวลาที่เราเก็บเอาไปขายแล้วเนี่ย ราคามันตก มันก็มีพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองพิจารณาดูพี่น้อง เกษตรกรเฮายุคใหม่เนี่ย คืออย่าไปโลกสวยเกินพี่น้อง มองในความเป็นจริงบ้าง อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงพี่น้อง อย่าไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ ไม่ใช่เขาพูดอะไรมาว่า โอ้ เขาขายได้วันละเท่านั้นเท่านี้ วันละหมื่น วันละพันอะไร ก็เราก็ไปเชื่อไปหลงตามเขาพี่น้อง คืออะไรก็ตามพี่น้อง ที่มันลงทุนด้วยเงินแล้วนี่ พยายามคิดพี่น้อง คิดหากำไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ใช่คนรวยเหมือนเขาพี่น้อง สำหรับคนที่รวย คนที่มีตังค์แล้วเนี่ย เขาจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ คือถึงเขาไม่ได้คืน เขาก็ไม่เดือดร้อนพี่น้อง แต่สำหรับคนจนอย่างเราๆ อย่างนี้ล่ะ ถ้าเราไปลงทุนแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้คืนนะ มันจมพี่น้อง มันจม มันเจ๊ง เพราะฉะนั้นคิดดีๆ พี่น้อง ก่อนที่จะเฮ็ดเกษตร แรกๆ อ่ะ เริ่มต้นอ่ะ เอาแค่พอกินก่อนพี่น้อง เอาแค่พอแรงเราทำได้ก่อน อย่าไปคิดการใหญ่พี่น้อง เกษตร ฝากเตือนละกันเนาะ สำหรับเกษตรมือใหม่ อย่าหลงทาง อย่าไปจินตนาการโลกสวยพี่น้อง ให้อยู่กับโลกในความเป็นจริงเป็นหลัก เหมือนกันกับไอ้ที่ผมบอกว่า อยู่บ้านนอกเนี่ย มันเหมือนสมัยก่อนน่ะ มันต้องใช้เงินน่ะ ก็มีบางคนก็โลกสวยอ่ะ ก็มาบอกว่ามันอยู่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่คือในความเป็นจริงก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันเนาะ แต่ผมบอกเลย อยู่บ้านนอกใช้เงินคือกันพี่น้อง ถ้าไม่มีเงินก็อยู่ยากอย่างว่านั่นแหละ อ่ะ โอเคครับผม